ครับ ซึ่งทางด้านของนายเกรียงไกรชัยพิเศษ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ก็เปิดเผยนะครับว่า แม้ว่าในช่วงนี้ทางอุทยานจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ ที่ชื่นชอบธรรมชาติในช่วงหน้าฝน เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ก็พบแล้วครับว่ามีจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยในช่วงวันธรรมดาก็จะมีมากกว่านักท่องเที่ยวคนไทยอีกด้วยนะครับ โอ้โห ดูจากภาพน้ำตกไหลลงมาแบบแรงๆสวยๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจากการสำรวจก็พบนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติส่วนใหญ่ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝน ก็จะเป็นชาวตะวันออกกลางมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็คือชาวยุโรป ยกตัวอย่างเช่น โปแลนด์ เยอรมนี และสเปน โดยจะเดินทางกันมาเป็นกลุ่มนะครับ และก็จะมีคนนำทางมาด้วย ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ยังคงให้ความร่วมมือนะครับสำหรับเรื่องของมาตรการป้องกันโรคโควิดเป็นอย่างดี ทุกคนนั้นมีการสวมใส่หน้ากากก่อนที่จะเดินทางเข้าสู่อุทยาน แล้วก็จะมีการถอดหน้ากาก เฉพาะช่วงที่ต้องมีการเดินเที่ยวชม การถ่ายภาพ แล้วก็เดินตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติเท่านั้นนะครับ สำหรับสถานที่ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบในช่วงหน้าฝนก็คือลำธารหรือว่าตามน้ำตกต่างๆนะครับ ที่ช่วงนี้จะถือว่าสวยงามมากๆ เพราะว่ามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ชาวต่างชาติจะชื่นชอบมากนะครับ เพราะว่าเคยเห็นทิวทัศน์เหล่านี้จากภาพถ่ายเท่านั้น แต่เมื่อได้มาเห็นกับตาก็บอกนะครับว่ารู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าสวยงามกว่ามาก